ขอกอดหน่อย ให้กอดเยอะๆก็ได้ ให้กอดได้เสมอเลย อ้อมกอดนี้เป็นของทุกคนเสมอเลย จุ๊บจุ๊บไหนมาจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง คุกคามแฟนคลับ อุ้ย ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็นานๆทีมันไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ เราก็อยากจะคุกคามเธอนิดนึง <laughs> ไม่ได้คุกคามเลย เรากอดไง เราให้กำลังใจ เราก็จุ๊บเหม่งแบบว่า รับพลังจากเราไปไง <laughs> คุกคามเลยเหรอ เราคุกคามเธอเหรอ เราขอโทษนะ เธอน่ากลัวนะ เราไม่น่ากลัวหรอก เราน่ากลัวได้มากกว่าที่เธอคิดอีก <laughs> ทุกคนหนูพูดเล่นค่ะ